สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยา ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวดำสองร้อยห้าสิบกรัม ไปแช่น้ำให้นิ่มเป็นเวลาหนึ่งคืน แช่ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ จะใช้เป็นข้าวเหนียวดำอย่างเดียวก็ได้ ถ้าใครทำขาย แนะนำให้ใช้เป็นข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาวนะคะ เนื่องจากข้าวเหนียวดำเขาจะมีราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะคะ กิโลกรัมละประมาณหกสิบบาทค่ะ แล้วแต่พื้นที่ด้วยค่ะ พอเราแช่ข้าวนิ่มครบเวลาแล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็จะนำมาใส่ใน ภาชนะที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ ก็เป็นถาดอลูมิเนียมค่ะ ใส่ข้าวลงไปนะคะ นั้นก็เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมน้ำกะทิที่จะนำมาใส่ในข้าวเพื่อที่จะนำไปนึ่งให้สุกนะคะ วันนี้ใช้กะทิกล่องอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ สำหรับน้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำกะทิ มาเทใส่ในข้าวค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำข้าวไปนึ่งเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการนึ่งข้าวนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้ว เราก็จะนำซึ้งมาวาง ตามด้วยถาดข้าวนะคะ ปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ข้าวของเราสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของหน้าสังขยาค่ะ ก็จะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป ทำการขยำด้วยใบเตยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับข้าวของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเท สังขยาไข่ลงไปเลยค่ะ เวลาเทให้เทผ่านกระชอนนะคะ เนื้อสังขยาของเราจะได้เนียนสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดนึง เพื่อระบายความร้อน เราก็จะนึ่งต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที หรือจนกว่าจะสุกดีค่ะ ค่ะสำหรับข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยาของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ สำหรับข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยาของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไม้พายมาแซะรอบๆค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยา ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะทำง่ายๆอร่อยๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ